วันนี้เราก็มาอยู่ในการทดลองเครื่องกั้นนะครับ เราจะทำการเซตให้เหมือนขบวนรถวิ่งจากตรงฝั่งโน้นมา แล้วก็อันนี้ก็เป็นรถไฟนะ <laughs> เป็นนายแบบเรา นายแบบเราสวัสดีครับสวัสดีครับ อย่างเงี้ยทำการเซต อันนี้เครื่องกั้นยังไม่ลงนะครับ ทดลองทดลอง อ่ะ ตึ๊บ <laughs> ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ๋อ รอรถก่อนนะตอนนี้ อ๋อ รถ เหลือรถคันดำคันหนึ่ง น้ำแข็งด้วย เราก็จะทำการเซตเครื่องกั้น มาแล้ว ปึ๊บ เครื่องกั้นก็จะลง แล้วครับ หนึ่ง สอง สาม มา นี่รถไฟวิ่งไปสามล้อแล้วครับ <laughs> รถไฟ แล้ว มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยววิ่งไปหัวที่สาม ปึ๊บ เคลื่อนแล้วครับ ขอจบคลิปนี้ครับผม เครื่องกั้นรถไฟ